ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาขัดพื้นห้องน้ำกัน การขัดพื้นห้องน้ำล้างพื้นห้องน้ำจะนำไม้กวาดกวาดพื้นห้องน้ำก่อนครับ จากนั้นก็จะขัดด้วยผงซักฟอกแบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ